Club Friday Show.
แล้วทำงานด้วยกันมีทะเลาะกันบ้างไหมคะ
โอ้โห
โอ้โหพร้อมกันโอ้โห
เดี๋ยวนะ
จะเหลือเหรอ <chuckles>
โอ้โห มวยคู่เอกเลยครับตีกันตลอดเวลาครับจริงๆ
เหรอคะมีอะไรที่มันมักจะเห็นไม่ค่อยตรงกันเหรอคะ
จริงๆเยอะมากครับอย่างเช่น
เขาจะเป็นคนกินเร็วแล้วบางทีเราถ่ายไม่ทัน เราก็จะแบบว่าเอ้าฉันยังไม่ได้โฟกัสเลยแบบ
มันไปแล้วครับมันไปแล้วมันไปแล้ว
กินเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยจังหวะมันจะทะเลาะกันเรื่องอย่างเงี้ยแหละ
แล้ว ก็จะมีช่วงคือผมเวลาทำอาหารนะฮะบางทีทำหนึ่งเมนูเนี่ยมันใช้ขั้นตอนในการทำมัน1 ชั่วโมงแต่ผมต้องตัดให้เหลือ 3-4 นาทีแล้วเขาจะชอบยิงมุกแซวผมไอ้จังหวะที่เขายิงมุกอ่ะผมกำลังรอน้ำเดือดเพื่อเอาผักนี่ลง5 วิแล้วเอาขึ้นแล้วตอบเขากลับไม่ทันเขาจะก็เหมือนงอนๆเล็กๆว่าเนี่ยฉันไม่ยิงมุกแล้วยิงมามุกก็หายบอกผมก็เลยคุยเขาขอเคลียร์เขาว่า
มุกหล่นมุกหล่น
มุกหล่นผมบอกว่าเดี๋ยวต้องเข้าใจนิดนึงว่าผมคิดเมนูใช่ผมต้องไปจ่ายตลาดซื้อของมาแล้วเมนูนี้มันหลายขั้นตอนจะทำไงให้มันดูง่ายแล้วจังหวะมันพลาดไม่ได้ก็ต้องทำแบบนี้แบบนี้ระหว่างที่เธอยิงมุกมาผมคิด10
กำลังน้ำกำลังเดือด
อย่างในหัวอาจจะไม่ทันนะที่รักวินขอโทษ
ค่ะ
คำนี้คือผมว่าผมไม่ผิดนะแต่ผมขอโทษเขารู้สึกว่าเขาก็จริงใจกับเราอ่ะเป็น
ค่ะ
อืม
ผู้ชายขอโทษไม่ยากหรอกฮะทำให้แฟนสบายใจด้วย
อืม
แล้วแบบปุ๊บปัญหาก็จบหลังจากนั้นมาเขารับฟังผมหมดเลยงั้นให้ผมบอก
เอาจริงเหรอแล้วที่บอกว่าหนีกลับบ้านไปอ่ะ
คือบางทีเวลาเราโกรธบางทีเราโกรธกันทั้งคู่แล้วตู่มีความรู้สึกว่าคุยกันไปเดี๋ยวยิ่งโกรธเขาวิ่งเขาจะเป็นแบบ สมมติว่าเขางอนะคะเขาจะถาม ไม่หายทีนี่ง้อเหรอ นี่เธอง้อฉันจริงๆ
<laughs>
ไม่บางทีงอนานมากแล้วแต่เวลาผมงอนเขาอ่ะเขาถามผมเลยว่าไม่หายใช่ไหม
ใช่ไหม นี่ง้อนานมาก
<laughs> เสียงเลือดเย็นมาก
โอ้โห หายแล้วครับไม่เขางอนผมกลับผมก็หนักหลายเท่าเลยแบบ
ค่ะ
ผมไม่มีทางเลือกอะพี่มันก็โอเคได้ก็รักกันก็ยอมหมดอะงอนเนี่ยไม่ไงผมก็ต้องง้อเขาอะครับ
เออ ค่ะ
อย่างที่บ้านจะมียามนะคะรู้แล้วว่าเดี๋ยว <laughs> เขาจะมาแต่บอกสั่งยามเลยมันต้องเปิดประตูมันต้องให้เข้ามาให้มันอยู่หน้าบ้านนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
โดนทุกรูปแบบครับผม
อ่ะถามเลยดุไหม
โอ้โหพี่ผมเล่ามานี่เขาไม่ดุเลยเหรอครับเป็นเรื่องๆเป็นเรื่องๆเป็นเรื่องๆเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องๆไปแหละเป็นเรื่องๆไป
อืม
ปกติก็น่ารักแต่ดีกันไม่เกิน5 นาทีก็แขวะกันแล้วจริง
เอออาจจะเป็นความลงตัวอีกแบบหนึ่ง
ๆลงตัวครับผมว่าเป็นทั้งแฟนแล้วมันเป็นทั้งเพื่อนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยเห็นเพื่อนเลิกคบเพื่อนถ้ามันสนิทกัน
อืม
แต่ว่าถ้าเพื่อนไม่ดีก็โอเคก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเพื่อนสนิทกันมันก็ไม่เลิกถ้าเป็นได้ทั้งแฟนทั้งเพื่อนอ่ะมันก็คุยกันได้ทุกรูปแบบมันก็อยู่กันได้ยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
เวลาโมโหใครโมโหร้ายกว่ากันนะ
ไม่ใช่ผม
แล้วแต่เรื่อง
ได้คำตอบเลยอะ
แล้วเป็นคำตอบที่ดูหมอบมากเลยนะไม่ใช่ผม
ชิผม
ไม่ใช่ผมครับ
แต่ไอการทำในการเป็นยูทูบเบอร์ของน้องเป็นบล็อกเกอร์ของน้อง
ครับ
ได้เงินแต่งงานเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นคือเก็บเงินเป็นกอบเป็นกำเพื่อจะ
ใช่ครับ
ขอผู้หญิงคนนี้ละ
ใช่ครับใช่ครับผมโชคดีมากครับที่ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ ให้ผมมาอย่างเงี้ย
จากการที่วันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ปฏิเสธที่จะพูดถึงเขาจนกระทั่งมาถึงวันที่วันนี้กลายเป็นขวัญใจของที่บ้าน
ครับ
ทั้งคุณแม่และพี่สาวหลงรักอะไรคะคนที่จะมาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัว
น่าจะเป็นความตลกนี่แหละ <laughs> บางทีเราก็จะมีช่องว่างระหว่างเรากับแม่เหมือนกันคือตอนที่ช่วงที่เขาเข้าไปที่บ้านนะคะเรายังคุยกับแม่น้อยๆอยู่เลยมันมีความคิดบางอย่างที่มันไม่ตรงกันแล้วก็แบบทะเลาะกันแต่เราก็
นั้น ค่ะ
ยังคุยนะคะแต่ว่าก็จะคุยแค่แบบ แค่เนี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เขาอะเป็นคนที่ทำให้เราตอนเนี้ยกลับไปคุยกับแม่แบบโทรหา
เป็นตัวเชื่อมที่ดีงั้นเหรอ
ใช่ค่ะทำให้คุยกันเยอะขึ้นทำให้กล้า ที่จะแบบกลับไปพูดเล่นกับเขาเหมือนเดิม
แต่ผมบอกเขาว่าถ้าผมก้าวเข้าบ้านเขาแล้วอะไรที่เขาไม่เอา นั่นคือเขาแต่ผมไปในฐานะตัวของผมผมก็ต้องเอาตัวรอดเป็นยอดมนุษย์ทำให้คนที่บ้านรักถ้าผมอยากมีอนาคตกับเขาถ้าผมตามเขาไปแล้วผมก็ ทำตามทุกอย่างตามเขาที่เขาบล็อกทุกอย่างไว้เงี้ยผมบล็อกตามเขาผมก็จะโดนเขี่ยวจากบ้านโดยปริยาย
การเตรียมการในการขอแต่งงาน ทำยังไงบ้าง
โห ผมเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ไม่เป็นเลยครับแล้วเขาจับ ผมไม่ได้ตลอดเพราะว่าผมบอกคบเขาเนี่ยผมไม่โกหก IG ผมเขาก็มี password คือผมให้ password ทุกอย่างหมดเลยแล้วคือผมจะขยับตัวยากมากต่อให้กลางคืนมีเวลาอยู่บ้านก็มันมีเวลาไม่พอเตรียมตัวโชคดีครับไปถ่ายซีรีส์แล้วก็ต้องไปหัวหิน5วัน5วันแห่งการเตรียมการครับลูกพี่ไปนะเขาจะจัดให้เลยว่า4คนนั่งตรงนี้แต่เพื่อนเขาทั้งหมด50คนอ่ะอยู่ในห้อง
ค่ะ
VIP
โอ้โฮ
แล้วขังไว้เลยจะมีพวกมนุษย์ที่แบบ10นาทีจะมาแล้วปวดท้องฉี่ขังจากข้างนอกเลยไม่ให้ออก
ปิดไว้
ผมไม่ให้ออกครับไม่งั้นกลัวโป๊ะมากผมก็วิ่งเข้าไปเตรียมดูอาหารมือนี่เย็นหน้านี่โลกหมดแล้วพอตู่เข้ามาก็เก็บอาการก็ไปนั่ง ลูกพี่บอกไอ้วินเริ่มเลยเดี๋ยวในห้องก็ตายมัน10นาทีแล้วมันคงใกล้แตกหมดแล้วต้องรีบปล่อยมันออกมาแล้วก็โอเคได้ก็เลยมาตอมก็เอาของมาวางปุ๊บผมก็เปิดมา
นี่คือตู่ไม่ระแคะระคายเลยเลย
โหไม่เลยครับไม่รู้
ไม่รู้เลยค่ะเพราะมัน
ก็ยังงอนๆด้วยซ้ำว่าทำไมคนก็แขกเต็มร้านไปหมดอะไรเงี้ยครับ
ร้านก็ยัง ร้านก็ไม่ได้จัดไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยค่ะ
ใช่
อืม
ใช่ทุกอย่างซ่อนเงียบกริบหมดเลยพอเปิดกล่องมาปุ๊บสิ่งแรกที่ผมเห็นคือ แหวนอยู่ไหนวะ มันมองไม่เห็นก็เลยแบบเอาแล้วที่ตู่บอกว่าเอาแนวตั้งแนวนอนนะทำไมมือสั่นนะโอ้โหลองเป็นกูดูสิตอนนี้ไปเอาอารมณ์ไหน <laughs> ผมก็เลยแบบค่อยๆหยิบปลาขึ้นมาครับแล้วก็จอหยิบปลาก็ถามว่าเรียกต้อมว่าต้อม นี่ปลาอะไรวะคือจะถามว่าแหวนอยู่ไหนไอ้นี่ก็มานี่คือปลากิมจินะครับมา
เออ
on top ไปอย่างนี้
ตอบจริงไปอีกตอบจริงไปอีก
มันคือสูตรพิเศษแบบ ผมก็บอกว่าชิบหายแล้วแหวนอยู่ไหนแหวนอยู่ไหนผมก็เลยแบบหยิบมาในคลิปคือมือจะสั่นแล้วหน้าก็จะซิดออกเข้าปาก อร่อยโคตร fake เลยเพราะแม่งมันไม่รู้รสชาติเลยนะตอนนั้นอารมณ์ไม่รู้รสชาติผมก็ค่อยเอามือจกเข้าไปใต้สาหร่ายจน
ค่ะ
เจอแล้วแล้วก็เลยหยิบมาให้เขานี่เขามีของแถมมาให้ด้วยเอาให้เขาดู
อ๋อ
พอเขาพูดมีของแถมมาให้ด้วยคือโดยปกติเราก็ต้องกดโฟกัสนะคะว่าอ๋อของแถมคือแล้วก็จะกดโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
พอกดปุ๊บเขาก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็วางเขาก็ ซึ้ง
โอ้โฮ
ร้องไห้
ผมบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเซอร์ไพรส์สำเร็จแล้วผมก็ขยิกตาส่งตรงประตู
<laughs> ได้ดู
VIP ว่าเปิดประตูผมก็โอ้โหกรูนออกมาตุ๊ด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 เลยอย่างเงี้ย
หนีตายกันออกมา
โอ้ดีใจมากครับ
เพราะข้างในขาดอากาศมาก
ดีใจกันมาก
นี่เบื้องหลังยังขนาดเนี้ยอยากเห็นจังเลยค่ะว่าตอนที่ภาพมันออกอากาศจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
อ่ะอยากเห็นก็มีให้ดูครับ
มันจับปาก มันไม่รีบไปพอดีคำนะครับลุยฮะ
อืม
มองหาแหวนแล้วมองหาแหวนแล้ว
อร่อยมากเลยอ่ะผมเลยวะเนี่ย
จะบอกว่ากล้องก็ถ่ายไม่ทันนะ
เด็ดมากเลยอ่ะเขามีของแถมมาให้ด้วยอ่ะ
อะไรคะ กินกันเหรอ
แต่งงานกันนะที่รัก
อะไรเนี่ย
10 ปีนะที่รักนะ ที่ตั้งใจออกแบบสิ่งนี้ให้เลยนะ ขอโทษนะที่ทำให้รอนานนะ นี่ก็รีบสุดชีวิตแล้วที่รักที่แค่นี้แหละ แต่งงานกับวินไหม พูดให้ได้ยินหน่อยสิ พักไหนวะ แต่งงาน
ตู่ร้องไห้จริงจังมากอะ
น่ารักมากเลย
ร้องไห้จริงจังมากเพราะว่ามันไม่คิดว่า คือเราไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้เลยอะค่ะไม่
อืม
แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะทำเซอร์ไพรส์อะไรได้เลยในชีวิตเพราะขนาดเมื่อกี้แค่เล่าเห็นไหมคะก็ยังจะลอกแลกเขาเป็นคนลอกแลกอะ
ค่ะ อันนี้เป็นคำชมนะคะ
<laughs> เขาเป็นคนลอกแลก
<laughs> แต่พี่ว่าคำว่าขอโทษที่ทำให้รอตั้งนานเนี่ย คือมันคงจะทำให้รู้ว่าเขาตั้งใจมากจริงๆ
อืม
ครับ
ที่จะมีวันนี้ให้ได้ด้วย
อืม
ฮะ
ที่เราบอกว่าไม่คิดว่าจะมีวันนี้ เพราะว่า
ค่ะ
ตอนเริ่มต้นพูดตรงๆ คือเราไม่เห็นปลายทาง
อย่าว่าแต่เขาเลยครับผมเองก็มองไม่เห็น
อืม อืม
มองไม่ออกจริงว่าปลายทางเราจะเป็นยังไงจะได้แต่งไหมจะมีอนาคตไหมมันบอกว่าขอบคุณที่เขาอยู่กับผมเพราะว่า ผมยังมองไม่ออกเขายิ่งมองไม่ออกกับผมอีกเพราะผมยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าจะไปทิศทางไหน
ค่ะแต่ในที่สุดจริงๆนะคะถ้ามันไม่เห็นปลายทางอะแค่ทำแต่ละวันให้ดีที่สุด พี่ว่าก่อนจะมาถึงวันนี้เพราะเราทำแต่ละวันให้มันดีที่สุดจนกระทั่งไม่รู้เลยเหมือนกันว่าพอมองย้อนกลับไปฉันมาไกลจากจุดเริ่มต้นเยอะมากมากจริงๆนะคะ
จริงครับ เดินทางไกลจริงๆฮะ
ใช่แต่ว่าเขาทำให้ทุกวันรู้สึกว่าเรามีความสุขอะค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเอออยู่แบบนี้มันก็โอเคถ้าเพราะว่าถ้าเราเลิกกับเขาไปแล้วแบบ
ก็ได้แล้ว
อาจจะไปหาคนที่เขาพร้อมแต่เราอาจจะไม่ได้มีความสุขเท่านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว อยากบอกอะไรกับ ว่าที่เจ้าสาวของเรา
ผมก็บอกเหมือนทุกวันที่เคยบอกแหละครับว่ารักนะ
อืม
นี่แหละครับเพราะว่าบอกทุกวันจริงๆก็ไม่รู้จะบอกอะไรได้
เออเขาเป็นคนบอกรักทุกวัน
ใช่
อืม
เพราะว่ารักก็แสดงออกเลย
ค่ะ
รู้สึกไงก็พูดเลยกับเขานะครับ
ค่ะ
อืม
รักนะจ๊ะ
<chuckles>
มี ตู่ตอบไหมคะ
ตุลาอยากบอกอะไรกับวิน
ก็ตู่ก็ขอบคุณเขาเหมือนกันค่ะเขาตู่รู้สึกว่าตั้งแต่เขาเข้ามาในชีวิตตู่อะ ความสุขในชีวิตมันง่ายขึ้นมาก
อืม
กินข้าวด้วยกันกินข้าวอร่อยก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยดูทีวีสนุกก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยค่ะอืม มันไม่มันแล้วมันก็เป็นชีวิตที่มันไม่เหนื่อย
ชอบมีคนถามว่าคนเจ้าชู้เลิกได้จริงไหมในฐานะเป็นคนคนหนึ่งซึ่งเคยผ่านความเจ้าชู้
โหเมื่อก่อนนี้ตอนนี้เหลือแค่นี้มือนิ้วเล็บหายมาแล้วครับ
อ๋อ
จริงครับเลิกได้จริงครับ
ค่ะ
เพราะว่า พอถึงจุดหนึ่งแล้วพอเจอเขาแล้วชีวิตมัน go on ไปข้างหน้ารู้ว่าวันนี้ทำอะไรเพื่ออะไรอยากมีอนาคตกับเขาอยากมีลูกกับเขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นชีวิตที่เราใฝ่ฝันมาตลอดชีวิตเรารู้หลักในชีวิตแล้ว เลิกทุกอย่างเลย
และจริงๆวันนี้มันอาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะพี่มองว่าความรักกับการลงทุนคล้ายกันอย่างหนึ่งคือผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้การันตีผลการดำเนินงานในอนาคตใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้
โอ้ยผมชอบมากครับผม
เรากลัวแต่อดีตของเขาจนแบบหอยน่ากลัวจังเลยอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่มีโอกาสในการให้เขาได้พิสูจน์ตัวของเขาเองในวันนี้ก็ได้
ครับครับ
นะคะเห็นไหมคะโอเคว่าพี่รายการพี่ดีจะตาย
ผมชอบมากกับพี่รายการพี่นี่โอ้โห
ใช่ไหม
ฮะ
ก็อยากจะฝากลงท้ายไว้ว่ากรุณาศึกษาเงื่อนไขก่อน ด้วยนะ
อันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
แต่อย่างน้อยวันนี้เพื่อว่าความรักของคนทั้งคู่อาจจะทำให้หลายๆคนที่ดูอยู่ตรงนี้ค่ะเรามักจะพูดว่าเอ้ยคนเราค่ะว่าไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมมันแบบโอ้ไม่มีทางหรอกยังก็ตามอ่ะความรักที่มันต่างกันแบบนี้มันอยู่กันไม่ได้นานหรอกผู้หญิงจะต้องเป็นคนที่ support ตลอดเวลาหรือเปล่าวันนี้มันมีความรักจริงๆที่มันเกิดขึ้นและถ้าเราเปิดใจกว้างๆเราจะค้นพบว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดทุกคู่หรอก บางคู่เขาไว้ใจให้เกียรติและต่อสู้มาด้วยกันจนถึงวันนี้และนี่คือตัวอย่างหนึ่งของคู่รักคู่นั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างจากวันหนึ่งซึ่งเคยเป็นผู้ชม วันนี้มานั่งอยู่ในรายการ Club Friday Show ด้วยตัวเองทั้งคู่ฮะ
จริงๆอยากมาออกรายการนี้นานมากแล้วนะ
อ๋อเห
มาก
คะแล้วดู
รอคะ
มาก
ตลอดเพราะว่าเป็นคนชอบดู ชีวิตคนอื่นคือแบบบางเรื่องเราอาจจะไม่ได้เจอด้วยตัวเราเองแต่บางทีมันเราดูเขาไว้เพื่อจะรู้ว่าอ๋อประสบการณ์มันเป็นแบบนี้เราต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาออกในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ดีใจมากครับ
ค่ะ
เพราะตอนฟังในวิทยุหรือว่าอย่างเงี้ยเหมือนมันมันมากเลยแบบทำไมที่เดี๋ยวนี้ทำไมจะต้องกลับไปที่เดิมผมจะคิดตามแล้วแบบแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่อย่างเป็นอีกอย่างเรื่องจะมีผู้ชายที่ไหนที่แบบมานั่งฟัง Club Friday กับเรา
แล้วเวลาคำพูดพี่ๆมันเป็นแง่คิดจริงๆนะมันดูเรียบง่ายแต่ฟังแล้วแบบถ้าคิดดีๆอ่ะมันคือตรรกะมันคือตะกอนของชีวิตที่แบบมันคือนี่คือสัจธรรมง่ายๆอ่ะสนุกมากครับ
ไม่ได้
ขอยินดีค่ะ
แล้วก็ดีใจมากครับชอบมากครับ
ค่ะ มาวินถ้าจะเปรียบเทียบความรักของตัวเองเป็นอาหารหนึ่งจานตรงนี้คิดว่าความรักที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงวันนี้
โอ้โห
เมนูไหนดี เอาแบบไม่ต้องซ่อนแหวนนะ
ผมเป็นข้าวผัดกะเพราไข่ดาวเลยครับ เพราะว่ามันเผ็ดร้อนแสบปากไข่ดาวสุกมั่งดิบมั่งหรือกะเพราวันนี้พริกน้อยไปหวานไปเค็มไปสุดท้ายกินทุกวันก็ไม่เบื่อครับ
โอ้โห
โอ้โห
หล่อมาก
น้องมันหล่อตรงนี้แหละ เข้าใจแล้วทำไมชอบฟัง Club Friday มันจะมีมุมอะไรอย่างเงี้ย
จริงครับ
ถือว่าจบสวยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จบหล่อเชียว
ก็นับถอยหลังสู่วันสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของทั้งสองคน แต่อย่างน้อยวันนี้เราได้รู้จักกับเส้นทางความรักของเขา
ค่ะ
แล้วผมว่าเป็นเส้นทางความรักที่ผ่านอะไรมาเยอะมากและผ่านความพยายามมาเยอะมาก เช่นกัน แล้วผมว่าเป็นความพยายามที่ใจเย็น และให้เวลากับความรักอย่างมากเพียงพอจนวันนี้ผมเชื่อว่ามันคือความมั่นใจในกันและกันแบบ 100% จริงๆ
ใครก็ตามที่แบบดูอยู่เนอะแล้วก็เป็นคู่รักประเภทที่แบบพยายามจะเร่งอยากจะแบบอยากจะได้ความแบบ
การยอมรับ
ยอมรับจากทุกฝ่ายอะไรเงี้ยค่ะบางทีการใจเย็นๆแล้วดูคู่นี้เป็นตัวอย่างก็น่าจะดี
และนี่คืออีกหนึ่งคู่รักแห่งปีวันนี้อยู่ที่นี่กับเรานะครับคุณตู่ แล้วก็คุณมาวินขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติกับรายการนะ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณนะ
ครับขอบคุณ
แล้วก็แสดง
คะ
มากๆครับขอบคุณ
ความยินดีด้วยนะค
ขอบคุณค่ะ
มากๆ
ยินดีด้วย
ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ยินดีมากๆค่ะ
ครับสัปดาห์หน้านะฮะเราเจอกันกับสาวสวยคนเก่งคนนี้นะฮะเปิดใจกับผู้หญิงคนนี้
มากๆครับ
จะไม่มีความรักอีกแล้วในชีวิตนี้เพราะเธอบอกว่าเธอเดินไปไกลกว่าเรื่องนี้แล้วในชีวิตจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่ข่าวหรือฟังจากปากของเธอเองกะละแมพัชรศรีเบญจมาศมานั่งเปิดใจที่นี่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยนะฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
และเราทั้งหมดนะครับลาคุณผู้ชมแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รู้ตัวทุกอย่างเลยรู้สถานะตัวเองรู้อะไรตัวเองคือถ้าว่าเจียมตัวเลยฮะรู้เขาเป็นใครเราเป็นใครบอกว่าแค่ได้เข้ามาแล้วก็ดีใจแล้วผมไม่อาจเอื้อมจะต้องแบบไปเป็นส่วนหนึ่งในบ้านเขาเลยบอกเขาแบบนี้เสมอ
ตั้งแต่เขาเข้ามาในชีวิตตู่ ความสุขในชีวิตมันง่ายขึ้นมากกินข้าวอร่อยก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยดูทีวีสนุกก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นชีวิตที่มันไม่เหนื่อยถ้าเราเลิกกับเขาไปแล้วอาจจะไปหาคนที่เขาพร้อมแต่เราอาจจะไม่ได้มีความสุขเท่านี้ก็ได้
เพราะรักก็คือรัก